ครับสวัสดีครับลุงสวัสดิ์
ครับครับสวัสดี
ตอนนี้เรามาดู
เมื่อกี้
ลุง <laughs> ลุงก็อยู่ว่างๆเกษียณแล้วเลยมาดูว่า
มา
อยากจะ
เดี๋ยวเมื่อกี้เราไปดูการเลี้ยงไก่การผสมพันธุ์ไก่นะครอบพันธุ์ไก่มาแล้ว
เลี้ยงไก่ผสมพันธุ์ไก่มีเป็ดเนาะแต่
ทีนี้นี่ผมก็เพิ่งซื้อเครื่องฟักไข่มานะ
อ๋อครับ
ไอ้ส่วนนั้นเราผสมพันธุ์
ครับ
แล้วอนาคตของผมนี่คือผมจะเอาไข่มาฟัก
เอาไข่มาฟักอีกทีหนึ่ง
ด้วยเครื่องนี้
โอเค
ครับเครื่องนี้ผมเพิ่งซื้อมานะครับ
อ่ะทำไมมัน
มาแล้ว เพิ่งซื้อมาวันที่25ผมก็ใส่ไข่ไป
<laughs> อ่า
พอจะไข่มาฟัก21 วัน
ครับ
21 วันบวกลบประมาณ2 วัน
อืม
แล้วนี่ผมเพิ่งใส่ไข่ชุดแรกผมไม่แน่ใจว่าเครื่องนี้จะสามารถฟักไข่ผมออกไหม
อืม
อันครบวันที่21 วันก็คือเป็นพรุ่งนี้วันที่ 16 พฤษภานะ
มีหก อืม
อันเราลองเปิดดูไข่ครับ
แตนแตนแต
เปิดดูไข่
นเอามาดูครับกี่ฟองครับลุง
คือเครื่องนี้นะตอนนี้ผมใส่ไปรู้สึกว่า22 ฟอง คือไข่แต่ละรัง22 ฟองนะ
22 เขาจับได้ไหม
ได้
ได้ไหม
22 ฟองแล้วผมเครื่องนี้มันเป็นใส่น้ำอยู่ข้างล่างนะ
อ๋อแต่ต้องมีน้ำข้างล่าง
ใส่น้ำข้างล่างเสร็จแล้วก็มันจะปรับอุณหภูมิมันอัตโนมัติ
อ๋อ อ๋อตอนนี้
แล้วก็
ทำไมร้อนมันก็จะดูลองดูที่มีรอยร้าวๆที่ปากไก่จะจิกออกไหม
เนี่ยใช่ไหมใช่ไหม
ลองดู ลองดู
ใช่ไหม
ถ่ายรูปด้วย
ผมไม่แน่ใจนะ
ขี้ไก่ครับ
ลอง
ผมไม่แน่ใจนะเพราะมันยังไม่ครบ11
อ่า
วัน
ครับ
ยังผมยังแหละ
มองเห็นไหมแต่ผมส่อง อ๋อนี่มันมีตัวไก่นะครับ
มัน
มีไหม
นี่มัน
ไอ้ดำๆนี่คือตัวไก่
แต่มีตัวไก่เดี๋ยว
มีตัวไก่
เขากำหนดพรุ่งนี้
ครับมันหนักอยู่
นี่ครับส่องได้ครับ
ส่องได้ครับ
เห็นไหมครับ
มีไหม
ใช่มีตัวไก่ครับตรง
จะมีไก่แสดงว่าไก่ไม่เชื้อ
นี่ไก่มีเชื้ออยู่เนี่ยตัวหนัก แสดงว่า
ใกล้แล้ว
ไก่แล้วผมดูรอยร้าวไหมรอยปากจิก
ก็กำหนด พรุ่งนี้นะ
อืม ไก่ก็
เครื่องนี้ผมก็ลุ้น
ไก่ 21 วัน
อยู่เหมือนกันว่าจะได้ผลไม่ได้ผลนะ
อันนี้เป็นเทอร์โมสตัทเขาเรียกอะไรนะเขาตั้งอุณหภูมิตัด
ตัดไฟ
ไฟใช่ไหม อ๋อนี่อุณหภูมิเท่าไหร่นะ
อุณหภูมิเนี่ยครับอุณหภูมิ
37 องศา
37 องศา
ปกติมันเครื่องอื่นเขาใช้ถ้ามาตรฐานมัน37.8
อืม
เท่าไหร่นะ
37.8 องศา
37.8
เป็นพิเศษนะแต่ในเครื่องแม่นตั้งมา37
37
บางทีลดเลย39 กว่า
ก็อุณหภูมิคนนะเนาะ
มันอัตโนมัติของตัวเองจะย้ายขาดน้ำนะ
อืม
ย้ายขาดน้ำน้ำต้องคอยระวังน้ำ
น้ำต้องมีตลอดเวลา ซื้อกี่บาทครับลุง
อันนี้1,550
1,500
กล่องพลาสติก
ปกติ
ตัด
<laughs> ไม่เป็นไร
1,550 กล่องนี้ก็ไม่กล่องนี้ประมาณ100
<laughs>
บาทใช่ไหม
เออไม่แต่มันจะแพงได้ลุงไอ้ตัว
กล่องนี้ประมาณ มันก็ไม่รู้ก็ค่ากำไรคนผลิตก็นะ
<laughs> ค่าส่งมาด้วยค่าส่งด้วยครับ
ใช่ไหม เอาส่งฟรีไง ใช่ไหม
<laughs>
โอเคครับ
แต่ก้านั่นก็ประมาณ20
วันนี้
บาท
อืม
นะ
เอามาเป็นต้นแบบครับคุณลุง
ตัวนี้ผมก็ไม่รู้ราคาถ้ามีตัวนี้ตัวเดียวผมทำได้
มันจะยากตรงนี้ในการใช้คอมพิ
ก็ตัวนี้เรา
วเตอร์นะครับ
คือมันตัวนี้กับตัววัดอุณหภูมิ
ครับใช่ใช่มันเช็ค
ทีนี้เราถ้าเราหาซื้อได้เราทำเองได้
อืมมันต้องเข้ากันเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์
ไม่ก็เนี่ยคือมันสองตัวเนี้ย
ครับตัวสำคัญ
นี่ก็สว่านเรามี
อืมโอเคครับวันนี้ขอบเดี๋ยววันหลังไฟตัดปีอันนี้เครื่องฟักไข่ฟักไข่เนาะเดี๋ยวไปตาม
นะ ได้ไก่เป็ดไก่นกกระทาได้หมด
ไก่ได้หมดเลยนะครับไก่21เป็ด28ห่าน30อะไรประมาณนี้ <laughs> ครับขอบคุณลุงสวัสดิ์ครับผมครับ <laughs> เรียกผิด